ดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับคลิปรีวิวตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็อยากให้รู้เลยนะว่า อันนี้มีคลิปของจริง mythic ตัวนี้คือผมสุ่มได้จริงๆ ก็คือ ผมลง short ไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้ ส่วนตัวนี้ผมก็ไปนั่งฟาร์มเล่นมานะครับ เป็น spawner เหมือนกัน ก็สองตัวนี้ spawner แต่ก็จะมีตัวต้นเกมเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เราจะพาเขาไปลุยโหมด Nightmare แล้วกันเพราะนี่มีแค่40 wave มันจบไวไปสำหรับเรานะครับ ไป ลุยกันเลย โอเคมา เราก็ จะ ลงโหมด Nightmare กันนะครับ ซึ่งตัวละครราคาวางถูกมาก แล้วก็จะวางตัวฟาร์มเงินของเราไปก่อนแล้วกัน ถ้างั้นช่วง ฟาร์มเงินเริ่มต้นผมขอตัดฉากไปก่อนแล้วกันโอเคนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้ตัวฟาร์มตังเราก็เต็มแล้วนะครับ ต่อมาเราจะลองวางตัว spawner ตัวแรกของเรากันเลยตัว mythic นะครับ ขั้นตอนแรกก็อันนี้ก็ ว้าววางผิดตัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขายก่อน นี่ ตัวละครชื่อว่า Creator Pencil Man นะครับ จะ summon ตัวละครมาจากตรงนั้นเลยนะครับ ขั้นแรกก็จะตัวละครก็จะเลือดแค่100เอาหัวปักได้เอ๊ะนี่ไม่ใช่1,500เอาหัวปักได้อย่างเดียวครับ แล้วพี่แกก็ summon ได้เฉยๆเลยนะครับ ขั้นต่อไปของพี่แก Creator นะก็คือ จะมีเลือดตัวละครจะ5,000 DPS แต่1,000นะครับ ก็ไหนดูซิตัวละครจะเป็นไงรอบนี้มีปืนลูกซอง shotgun นะครับ shotgun ไปขั้นต่อไปของเขาเลยนะครับ ขั้นต่อไปก็ เขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะเปลี่ยนแปลงแค่ตัวละครตัวนั้น ตอนนี้ก็จะอาวุธก็จะเปลี่ยนปะไหนดูสิ เลือดก็จะเป็นแป๊บหนึ่งสังเกตเลือดก่อนเลือดก็จะเป็น5,000นะ ใช่ปะ5,000 5,000 5,000บอกผมไม่ค่อยชัด นี่5,000เอาขั้นต่อไปเป็น ขั้นต่อไปก็จะเป็นเลือด50,000เลยโอ้โห ได้ดูครับ มา ไหนหน้าตาเป็นยังไงล่ะคันนี้ ชิบ ชิบ ชิบ
ป้าจำโค้ชเอกที่ว่าหมูป่าได้ไหม
มาเร็วอู้ถือค้อน
ที่ไปติด
hammer นะครับ
แกก็ประสบภัยเชียงรายอีกแล้ว
เป็นร่างนี้แทนนะครับ
แกอดข้าว3 วันอีกแล้ว
ไปดูร่าง
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนเดียวในโลกนี้แล้วที่ประสบภัยไม่หยุด
ไปดูร่างเต็มนะครับ
ติดอยู่บนหลังคา
เอ้ยไม่ใช่เต็มเหรอ เอาเลือด80,000รอบนี้โอเค
มีข้าวใส่ถุงมือสั่น
มาดูกันต่อครับ
ก็บ้านเขาอยู่แถวนั้น แล้วก็อยู่แถวขุนน้ำนางนอนแล้วขุนน้ำนางนอนลูกเห็น
มาเลือด 80,000 นะครับก็จะเป็น pencil นะครับ
ไอ้ ที่
Mad Pencil นะครับ
น้ำมันออกมาจากถ้ำเห็นไหม
ไปก็ ขั้นต่อไปนะครับ
ที่น้ำมันพุ่งออกมาจากถ้ำมัน
เลือด300,000 DPS 15,000นะครับ ไปดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
แล้วคนภูเก็ตก็เริ่มแบบ
ตัวอะไรมา
งอแงนะบอกว่าโบไปช่วยเชียงรายว่าตรง
เดี๋ยวจะเป็น
นี้ก็ท่วมแต่แบบ
Mad Pencil เหมือนเดิมอะไม่แน่ใจ
ใจเย็นว่าเชียงรายมันสูงจริง
โอ้เป็นตัวนี้
เชียงรายมันท่วมสูงจริงคนภูเก็ตเริ่มโวยวายเริ่มงอแงว่าแบบบ้านตัวเองก็ท่วม
ถือมีด ไอ้ยะ มา
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
จาก คนเรานั่นน่ะมันจะมีความเห็นแก่ตัวมันเยอะ
ซึ่งชื่อ Pencil Helicopter ก็จะ
ท่วม
หัวตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเสกออกจากตัวมันนะ
ดินสไลด์อย่างเดียว
ข้างล่างแรกก็จะเหมือนกัน
ท่วมหลายอย่างเพราะว่ามัน
เลยนะครับเหมือนกับตัวนั้นเลยก๊อปปี้ไปเนี่ย ขั้นที่2ก็จะเลือด5,000อาจจะถือ shotgun เหมือนกันก็ได้เดาไปไว้ให้
ไหลไม่ทัน
<laughs> จริงด้วย
ระบบ
ร่างที่3อ้าวติดเฉย
แผนผังหลายๆอย่าง
อือหือ ตอนนี้ โอเคชุดมีปืนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ปล่อยร่างนี้ติดไป โอ้ยเศร้า อัพเต็มเลยเพราะว่ามีแค่4ขั้น มากกว่าอันนี้จะเป็นร่างค้อนใช่ไหมครับเต็ม นะออกมาเป็นค้อนปะ ค้อนเนาะใช่ไหม <laughs> น่าสงสาร <laughs> น่าสงสารติดแบบตึกตกติ๊ก
ด้วย
ออกมาเร็ว เป็นรถถังเพนซิล <laughs> น่ารัก ตาหวานนี้ก็ wave
อิ่มอะไรอ่ะ
อีกไม่กี่ wave แล้วเราก็วางไป spawner วางได้แค่2ตัวนะครับ เสียดายมาก แต่เลือดก็60,000เลยนะครับ เอามาใช้แค่คาเมล่าเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับสำหรับสายฟรี ตัวนี้วางได้ทั้งหมด1 2 3 4วางได้แค่4ตัวนะครับ แล้วก็จะไหวไหมนะครับ ถ้าไม่มีตัว นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้จะไม่ตัดฉากแล้ว เราจะปล่อยให้พวกมันสู้กันไปเลยนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหม
ฝนตกตกนอนให้มันเร็วๆ
มาตอนนี้ก็ จะไหวไหม รู้สึกว่าไม่ไหว <laughs> ยังไงเราก็ต้องวางตัวช่วยนะฮะ มาตัวช่วยมา ยังไงก็ต้องช่วยอยู่แล้ว ดูไม่ค่อยไหว
ไม่ได้ไลฟ์ทำคลิปนะ
ตอนนี้ก็ วางต่อไป อีกตัวหนึ่งต้องช่วย เป็นเรียกว่าเป็นตัวต้นเกมได้นะ เพราะค่าวางตัวละครถูกมาก แถมยังแบบ ไอ้ <laughs> นี่เท่นะ เดี๋ยวเวฟสุดท้ายเรา <laughs> เดี๋ยวรถถังจม รถถังจมดิน รถถังจมดิน Skibidi มองไม่เห็นนะ เดินผ่านหมดเลย ปักปักปักนี่ท่าคนน่ารักเอาหัวปักมงมงมง ส่วนสองตัวนั้นก็ยังติดบักเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว wave 50เราจะลอง ขายตัว damage เราทิ้งนะฮะ อันนี้ก็วางไว้ คือตัวละครมัน รถถังเพนซิลน่ารัก ไอแมวชั่วกระโดดใส่ขาทำไม เราอัดคลิปอยู่แมวกระโดดใส่ขาโอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับก็เมื่อกี้ก็เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนี่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้างั้นให้อย่าอยู่ใกล้แมวนะครับนี่มันก็ยกขาอย่าให้แมวมันกระโดดใส่ขาคุณ ไม่งั้นคุณจะเจ็บแบบผม <laughs> นี่ก็ เวฟ ประมาณนี้ก็ อาจจะมีจัดเซตทีม summoner ก็ได้นะตอนนี้ผมมี summoner 5ตัวแต่ไม่มี engineer นะ ทีม summon นะฮะ ลง Nightmare เจี๊ยบ จวบ จวบจวงจวบจวง wave ตอนนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะตัดฉากไปที่ wave 50เลยก็แล้วกันนะฮะ wave ที่50แล้วตอนนี้ก็ต้องขายตัวละครก่อน และทีนี้ก็มาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับสำหรับตัวละครอย่าง แก๊งสปาวเพนซิลของเรามา ตัวแบบเสกมาทีละ300,000เลยนะต้องไหวแล้วแหละนี่ สับ ซ้ำ มา ตอนนี้ ผ่านได้หรือไม่ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ แปะเอ้ยไม่นะ เพนซิลนั่นแหละ ฟันไป แตกแตก กินเข้าไปเลยเหรอโอ้ จัดการมารถถัง ปึ้งปึ้ง ปึ้งว้า ว้า Oh my god no no way no โอ้ เฮ้ยบอสต้องตายนะปง ปง นี่บอสจะตายละ ตอนนี้ก็ดูดี ดีไป เอ้ยชนะแล้ว สุคุณคิดยังไงกับ2 unit ใหม่นี้นะครับ ว่าเก่งไหมหรือกาก ก็บอกกันได้นะครับ ก็คลิปนี้วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้นะครับบาย